สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามติดชีวิตนักวิจัยของศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการขับเคลื่อน BCG สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สถาบันวิจัยสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และวันนี้นะคะ ฟ้าก็อยู่กับอาจารย์ประจำศูนย์ของเราค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ชื่ออารีฝีน ยามา เป็นนักวิจัยจากศูนย์มุสลิมศึกษา
ค่ะ ค่ะ
สถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก็เป็น นักวิจัยจากศูนย์ BCG
ค่ะอาจารย์ฟิล์มมีความเชี่ยวชาญอะไรบ้างคะ
ในส่วนของความเชี่ยวชาญนะฮะ ผมมีความเชี่ยวชาญทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศในโลกมุสลิมนะฮะเพราะว่าอยู่ในสายมุสลิมศึกษา ผมได้ศึกษาทั้งวัฒนธรรมการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศโลกมุสลิมทั้งหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าทุกเรื่องเกี่ยวกับมุสลิม พี่ฟิล์มก็เป็นความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะพี่ฟิล์มเป็นนักวิจัยที่จุฬาลงกรณ์มากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ปีนี้ก็ย่างก้าวปีที่ 6 แล้วนะครับ
ปีที่ 6 แล้วนะคะ
ครับ
อยากจะทราบถึงแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่ฟิล์มได้เข้ามาเป็นนักวิจัยอะค่ะทำไมพี่ฟิล์มถึงสนใจที่จะมาเป็นนักวิจัย
ฮะ
ที่นี่อะค่ะ
คือต้องย้อนความ ไปอย่างนี้นะครับ ว่าผมเป็นคนที่ชอบอ่าน และก็ชอบเขียน
อืม
และก็เป็นคนที่ชอบเที่ยว เป็นคนที่ชอบเที่ยว ฉะนั้นเนี่ยการเป็นนักวิจัยผมก็ มองว่ามันก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่เรา
ไลฟ์สไตล์ของพี่
ชอบ ไลฟ์สไตล์ที่ผมเป็นอยู่ฮะ และก็มีความ
ค่ะ
flexible
อืม
ทำให้เรามีความอิสระ มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราเห็นนะว่านักวิจัยเนี่ยมีหลากหลายมุมมองนะคะ แล้วก็มีวิธีการทำงานที่แตกต่างจากอาชีพอื่น
ครับ ครับ
มีการลงพื้นที่มีการได้ ทำงานกับคนใหม่อย่างเงี้ยค่ะอยากจะทราบถึงประสบการณ์การทำงานวิจัยของพี่ฟิล์มอะค่ะว่าที่ผ่านมาพี่มีความประทับใจในงานวิจัยไหนบ้างอะค่ะ
ฮะ ครับ ที่ประทับใจที่สุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกับ มหาวิทยาลัยมัดมารา จากอิสตันบูลประเทศ
อืม
ตุรกีนะฮะ ซึ่งทำเกี่ยวกับ
ค่ะ
precarious labor ซึ่ง precarious labor เป็นแรงงานที่ ไม่มีความมั่นคง
ค่ะ
ก็คือ แรงงานที่อยู่นอกระบบนะฮะ ก็
ของประเทศตุรกีเหรอคะ
ของประเทศตุรกีครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่มีความเหมือนกับประเทศไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำนะฮะในสังคมเมือง ครับ
แล้วงานเนี้ยค่ะทำไมพี่ฟิล์มถึงมีความประทับใจในงานนี้คือเรามีส่วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะคะ
คือส่วนแรกเลยก็คือเราได้มีโอกาสทำงานร่วมกับนานาชาติ
ค่ะ
เราก็มี connection ที่เยอะขึ้น
อืม
และก็ได้ไปหลายๆประเทศ นอกจากตุรกีแล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสไปจอร์เจีย และก็แอลบาเนีย
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นประเทศใกล้เคียง
อืม
และก็ได้ศึกษาอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับสังคมของเขา
ค่ะ
ทำให้เรามี เริ่มรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างสามารถที่จะเป็นบทเรียนถอดบทเรียนมาศึกษาสังคมไทยได้อะไรประมาณนี้
ก็คือสามารถ adapt เข้ากับสังคมไทยได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ ทีนี้ ฟ้าอยากจะทราบถึงว่าจากการที่พี่ได้ทำงานกับต่างประเทศเยอะๆค่ะ
ครับ
อะไรที่รู้สึกว่า จะต้องเป็นสิ่งที่ประเทศไทยที่จะต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ อย่างเช่นต่างประเทศอะค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีบริบทที่ต่างกัน
ค่ะ
นะฮะซึ่ง ที่ผมได้สัมผัสมามันก็มีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยเราจะ
อืม
เปรียบเทียบแบบ100%คงไม่ได้นะฮะ
คือเป็นเส้นขนานไม่ได้
เราต้องดู ไม่ได้ครับเราต้องดูเป็นบริบทไปฮะซึ่งบริบทของประเทศไทยเราก็ต้องปรับใช้กับสังคมที่
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมที่คนไทยกับวัฒนธรรมกับต่างชาติมันก็ต่างกันอยู่แล้วซึ่งเราก็ต้องดูบริบทไปฮะ
ค่ะ